สวัสดีครับผม วันนี้นะครับเราจะมาลองชิมหอยทอดร้านดังของวัดท่าพูดครับผม หอยทอดปราโมทย์เย้
พิกัดร้านก็คืออยู่ตรงข้ามกับวัดเลย
ใช่ครับใช่
อันนี้นะคะคือวัดท่าพูดนะคะกำแพงวัดตรงนี้เลย แล้วก็แค่ข้ามถนนฝั่งตรงข้ามอะค่ะ ก็จะเจอกับร้านหอยทอดที่อยู่ด้านหลังเลยสำหรับใครที่อยากมากินนะคะ ง่าย ๆเลยค่ะ มาที่พิกัดคือวัดท่าพูด
ใช่ปักหมุดได้เลยครับวัดท่าพูด
ใช่แล้วก็รับบัตรคิว
รับบัตรคิว
เพราะว่าคนเยอะมากนะคะ ที่เห็นอยู่ด้านหลังนะคะ อันนี้คือลูกค้าที่มากินหอยทอดทั้งนั้นเลย ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูในร้านกันค่ะ
ใช่ครับใช่
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ร้านหอยทอดนั่นเอง
ปราโมทย์ครับ
ชื่อร้านอะไรนะคะ
หอยทอดปราโมทย์
ร้านดังของท่าพูดวัดไร่ขิงเลยนะคะ แล้วก็คิวยาวมาก จริงๆเรามาตอนที่คิว
28
28 ซึ่งตอนนี้เป็นคิว ซึ่งเราได้คิวเบอร์ 46 แล้วก็รอประมาณ ตอนนี้เรารอไปเกือบครึ่งชั่วโมงอยู่
เหลืออีก 20 คิวครับ
ใช่
นั่งรอไปก่อน
แล้วก็ไม่ใช่มีแค่เรารอคิวนะคะ มีอีกหลายโต๊ะมากๆ ที่ก็รอคิวเหมือนกับเรานั่นเอง ก็โอเค เดี๋ยวหอยทอดมาแล้ว เดี๋ยวเรามาให้ดูกันอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ
ค่ะ
ครับโอ้ครับ แทมแทมแทมมาแววมาแวว
อันนี้คือเมนูอะไรนะคะ
อันนี้หอยทอดแป้งนุ่มหรือแป้งกรอบเนี่ย
อันนี้คือหอยทอดแป้งนุ่ม
แป้งนุ่มครับ
อันนี้ครับ วางลงเลยครับ
อส่วนแป้งนุ่มครับผมหอยนางรมเน้นๆหอยนางรมอส่วน
อันนี้คือ หอยนางรมอส่วน
แป้งนุ่ม อันนี้
แป้งนุ่มเหมือนกัน
80ครับ จานนี้80
ว้าว
ส่วนอันนี้ แป้งนิ่ม45 บาทครับ
อ๋อ45เหรอ
ตามป้ายครับตามป้าย
จบภารกิจวันนี้เรียบร้อยนะคะ
ดูที่ดูแป้งอยู่ดูแป้งเป็นไง นุ่มไหมแป้งนุ่มไหม
อันนี้ร้อนๆเลยนะ
ใช่ครับแป้งร้อนๆเลยครับนุ่มๆนี่
<laughs>
อร่อยมากครับ อร่อยอ่ะ